สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนกลุ่มงานวิจัย ความพึงพอใจในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย ของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ความเป็นมาของปัญหา ในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือของนักศึกษา จะมีการเดินทางในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยบริการขนส่งสาธารณะ หรือการเดินทางด้วยยานพาหนะส่วนตัว ซึ่งแต่ละบุคคลจะมีปัญหาในการเดินทางที่แตกต่างกัน ทางผู้จัดทำจึงได้ทำแบบสอบถาม เพื่อสำรวจเกี่ยวกับความพึงพอใจในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัยของนักศึกษา วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสำรวจจราจรในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย สอง เพื่อสำรวจระยะเวลาในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย สาม เพื่อสำรวจความปลอดภัยในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย สี่ เพื่อสำรวจค่าใช้จ่ายในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย ห้า เพื่อสำรวจความสะดวกและความรวดเร็วในการเดินทางมายังมหาวิทยาลัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ คือนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบเจ็ด คน กลุ่มตัวอย่างคือ นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ จำนวน ห้าสิบ คน วิธีการดำเนินการ หนึ่ง หาประชากรกลุ่มตัวอย่าง สอง หาเครื่องมือที่ใช้ทำการวิจัย สาม เก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล วิธีการดำเนินการทำงานวิจัย หนึ่ง ระยะเวลาในการเดินทาง สอง ความปลอดภัยในการเดินทาง สาม ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สี่ ความรวดเร็วในการเดินทาง ห้า จราจรในการเดินทาง แผนภูมิแสดงเวลาในการเดินทาง น้อยสุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แผนภูมิแสดงความปลอดภัยในการเดินทาง น้อยที่สุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุด สี่เปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง น้อยที่สุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้อย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มากที่สุด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง น้อยที่สุด สี่เปอร์เซ็นต์ น้อย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด แปดเปอร์เซ็นต์ จราจรในการเดินทาง น้อยที่สุด สองเปอร์เซ็นต์ น้อย หกเปอร์เซ็นต์ ปานกลาง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ